สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรกเตอร์นะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับนี่เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มีสองสาขานะครับ ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด พร้อมชุดคีบนะครับ ชุดคีบอ้อยนะครับ เอส จี บี สี่เจ็ดศูนย์ เลยนะครับสภาพโดยรวมสวยๆเลยฮะรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ ยางดีสี่เส้นเลยนะครับสีสันเดิมๆนะครับลูกค้านี่นะฮะ แอล ห้าสิบ พร้อมชุด คีบอ้อยนะครับ นี่นะฮะด้านท้ายด้านหลัง ชั่วโมงการทำงานนะครับ หกร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับใช้งานน้อยนะครับ พร้อมขาค้ำนะครับมีอุปกรณ์ ขาค้ำ ครบนะครับเนี่ย เอส จี บี สี่เจ็ดศูนย์ นะครับน้ำหนักถ่วงท้ายสี่ร้อยกิโลนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับทุกจุดนะครับ นี่ ท่อนคลัตช์เดิมๆนะครับระบบทำงานได้ปกตินะครับ ลูกค้าที่ต้องการหารถแทรกเตอร์ใช้คีบอ้อยนะครับหรือคีบไม้ก็ได้นะครับเนี่ยนะฮะ ยกได้สูงพอสมควรเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ แอล ห้าสิบ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ คล่องตัวนะครับงานคีบต่างๆนะครับ แล้วก็ล้อ รุ่นนี้เป็นรุ่นขยับกระทะล้อได้นะครับต้องการขยับกระทะล้อให้กว้างนะครับเพื่อตอบสนองงานนะครับกันคว่ำกันโคลนเคนนะครับ ก็นี่เลยนะครับกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ชุดคีบอ้อยคันนี้ปีหกหนึ่งนะครับ ราคานะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับพร้อมชุดคีบอ้อยนะครับ สูงอยู่นะฮะยกสูงอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายครับผม สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นะครับ ระบบก็ทำงานได้ปกตินะครับนี่ฮะดูชุดจับยึดนะครับต่างๆก็ไม่มีรอยเชื่อมรอยดามนะครับไม่มีรอยดอกรอยร้าวนะครับ ส่วนใหญ่ ถ้าชุดคีบอ้อยใช้งานหนักนะครับพวกนี้จะร้าวนะครับร้าวตามคอรอยเชื่อมเนี่ยนะครับ นะครับอันนี้ไม่ ไม่มีไม่มีรอยเชื่อม ต่างๆนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับพร้อมชุดคีบอ้อยนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีหกหนึ่งนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ เนี่ยฮะกับ ชุดบุ๊ชุด คีบอ้อยนะครับ กับรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ